สวัสดีครับ วันนี้ทีม Phra-panat นะครับ จะมาขอนำเสนอเว็บไซต์นะครับ เว็บไซต์ที่เขียนนะครับ เป็น พี เอช พี นะครับ ทั้งหมดทั้งระบบ โดยมีใช้เฟรมเวิร์กก็คือ CodeIgniter สาม เอช เอ็ม วี ซี นะครับ โดย เอช เอ็ม วี ซี ที่เลือกใช้เพราะมันมีการทำงานเป็นโมดูลนะครับ โดยโมดูลก็คือข้างในจะเป็น เอ็ม วี ซี Model View Controller พวกนี้นะครับ เกิดขึ้น อ่า นี่คือสิ่งที่ผมเขียนนะครับ นี่ที่บอกในโมดูล ผมได้แบ่งแบ่งการเขียนโมดูลเป็น สาม โมดูลนะครับ โดยใน หนึ่ง โมดูลก็คือ หนึ่ง หน้าไปเลยครับ โมดูลที่ หนึ่ง เป็นโมดูล Home ครับ ในโมดูล Home นะครับ ก็จะมีการ config ที่ config route Home ขึ้นมานะครับ ต่อมาครับ controller จะเป็นพวก main อะไรพวกเนี้ยครับ เป็นการที่สร้างสร้าง library ขึ้นมา ตัวนี้จะผมได้ทำการเขียน library ขึ้นมาครับ โดย library เว็บไซต์ที่ผมเขียนนะครับ ก็จะเป็นการเอาแยกส่วน navbar footer ขึ้นมานะครับ system ตึ๊บตึ๊บนี่นะครับ อยู่ในส่วนตรงนี้ view layout ยู ไอ web นี่ ผมทำไว้เพื่อรองรับเกิดในกรณีที่มีหลายเทมเพลตมีหลายหน้าเว็บเกิดขึ้นนะครับ แล้วเราอยากจะเปลี่ยนธีมเล่นไปเรื่อยๆ แล้วก็เพียงแค่เปลี่ยนไฟล์ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ เราก็สามารถเปลี่ยนหน้าเปลี่ยนธีมได้แล้ว ผมทำไว้รองรับเกิดขึ้นนะครับ อ่า สิ่งที่ผมทำก็คือมี header นะครับ header ตัวนี้ก็จะเป็นพวก อ่า favicon พวกไอคอนเว็บไซต์ต่างๆ มีการ config title ต่างๆ เวลาเปลี่ยนจะได้เปลี่ยนที่เดียว และทุกเว็บสามารถเปลี่ยนได้หมดนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นระบบที่ include ขึ้นมานะครับ โดย include ซี เอส เอส ซึ่งตัวนี้จะเป็น library นะครับ เดี๋ยวผมพาไปดู library ต่อนะครับ อ่า จะมีการ include header navbar navbar ตรงจอนะครับ ในส่วนของตรงนี้ navbar ตรงนี้เกิดขึ้นนะครับ อ่า jQuery มันจะเป็นการเหมือน for each for loop jQuery เกิดขึ้นครับ และ jQuery add ตัวนี้จะเป็นพวก Bootstrap อ่า นั่นแหละครับ ผมมีการใช้ Bootstrap เวอร์ชัน สี่จุดหก ขึ้นมานะครับ jQuery อย่างนี้ผมก็เอามาใช้ครับ เพราะว่าผมต้องใช้บางแพ็กเกจใช้คู่กับ chart dot js นะครับ ตัวนี้เป็น jQuery เหมือนกัน ซึ่ง chart dot js เป็นเอ่อ node node package นะครับ ซึ่งเราก็วิธีการนำมาใช้ สอง แบบก็คือ npm install หรือไม่ก็เราก็เอา ซี ดี เอ็น มาใช้ได้เลยนะครับ ก็สามารถรันได้ นี่ครับ แล้วก็มีการรวมไฟล์ที่นี่ layout ยู ไอ ขีด ที เอ็ม เกิดขึ้นครับ อ่า นี่มี header navbar ตัวนี้จะเป็นสิ่งที่ส่งมาจาก controller script เหมือนกันครับ สิ่งสิ่งที่ส่งมาจาก controller footer jQuery jQuery รูปแบบการ include ขึ้นมาครับ อันดับที่หนึ่งนะครับ นี่ ตัวนี้จะเป็นพวก array ที่ผมเอาไว้รับข้อมูลต่างๆ และไปแตกอยู่ในตัว library ขึ้นนะครับ ตัว library ที่มีคือเป็น library ในช่วยในเรื่อง เพิ่มไฟล์เกิดขึ้นนะครับ ก็จะเป็นเขียนฟังก์ชันขึ้นมาครับ ซี เอส ตัวเนี้ยรับผ่านขึ้นมา และทำการส่งค่าพวกลิงก์ระบบลิงก์ต่างๆขึ้นมาเกิดขึ้นนะครับ ตรงนี้ นี่พวกนี้ครับ เกิดขึ้นจากการที่ว่าเราใส่ขึ้นมาข้อมูลจากตัว template นะครับ และตัว controller ที่ส่งเข้ามา นี่ ซี เอส info ตัวนี้ ซี เอส info จะแตกต่างจาก ซี เอส ปกติตรงที่ว่า ซี เอส info ผมไว้ใช้สำหรับเรียก lib ต่างๆ เช่น lib jQuery lib chart เกิดขึ้นนะครับ ซี เอส ยู อาร์ แอล พวกนี้ก็จะเป็น ยู อาร์ แอล เกิดที่เรามีเซิร์ฟเวอร์ข้างนอก เราก็สามารถวางตัวเว็บไซต์ได้เลยนะครับ เว็บไซต์ตัวนี้ในบางฟังก์ชันผมได้ขอคำแนะนำจาก ChatGPT ขึ้นมาครับ เพื่อให้มันสมบูรณ์มากขึ้น ต่อมานะครับ ก็จะเป็นระบบพวกโมดูล นี่ผมแยกไปแล้วเป็นระบบ Asset นะครับ Asset ตัวนี้จะเก็บพวก lib ที่ใช้คือ Chart jQuery อะไรพวกนี้เกิดขึ้น มีการ ยู ไอ Template Template ตัวนี้ก็คือเป็นโครงที่ผมได้เขียนเอาไว้คร่าวๆครับ มี Master อันนี้เก็บรูป Home หนึ่ง Home สอง Home สาม ก็ว่ากันไปนะครับ ส่วนหลักๆที่แต่ละ Home ที่จะต่างกันก็คือพวก ซี เอส นะครับ ซี เอส หลักๆที่ผมจะเขียนก็คือเขียนพวกสีอะไรพวกให้มันต่างกันเฉยๆในหน้าหนึ่งกับหน้าสองนะครับ เพื่อให้เป็น dark mode โหมดสีเข้ม ตัวนี้จะเป็น navbar navbar burger menu นะครับ ทำเพื่อให้เด่นเด่นมากขึ้น ตัวนี้จะเป็นสีขาว เพราะว่าอยู่ในหน้าโหมดมืด นี่ก็จะเป็นพวกระบบการ์ดต่างๆ ผมสามนี่ก็เหมือนกันนะครับ Display สี่ Image Fluid อ่า ก็จะเป็นพวกเกี่ยวกับรูปภาพนะครับ การโค้งงอของอ่ารูปภาพนะเมื่อเรามาดูโค้ดเสร็จแล้ว เรามาดูที่ตัวหน้าเว็บกันเลยดีกว่า หน้า Home นะครับ Home ที่หนึ่งนะครับ ก็จะเป็นการเน้นว่าธุรกิจเราเกี่ยวเกี่ยวกับอะไร โดยเราก็มีเล็บ และขอคำแนะนำจาก Chat ChatGPT ขึ้นมาครับ อ่า นี่ครับ ปัญหาหลักครับ บางครั้งผมเจอ Error ผมก็ส่ง Error ตรงนี้ครับ ที่ที่เจอพวก page ยู อาร์ แอล ที่ผมมีปัญหา เพราะเนื่องจากว่าผมไม่ได้ทำการ auto load ขึ้นมาครับ ตัว ยู อาร์ แอล ขึ้นมา ผมก็เลยไปขอคำแนะนำจาก ChatGPT จาก Gemini ขึ้นมาครับ เกิดขึ้นแล้วผมก็เอามาเอาไปแก้ใช้ ในระบบการ์ดพวกนี้นะครับ ตัวนี้จะเป็นของ Bootstrap ที่มีมาได้มาอยู่แล้วของตัว ตัว Official ต่อไปมาอยู่หน้าสองนะครับ มันจะเป็นธีมมืดนะครับ มีรูปภาพ มีชาร์ตเกิดขึ้นนะครับ เพื่อดูยอดขายอะไรอย่างเงี้ยครับ อ่า นี่ก็เป็น Benefit ต่างๆ มีบล็อก แล้วก็มีพวก Contact Info อะไรพวกนี้นะครับ ส่วน Contact ต่างๆ เกี่ยวกับบริษัทจะอยู่หน้าที่สามเลยครับ Home สาม นี่ครับ ยอด มีเกี่ยวกับ Benefit อะไรบ้าง มี Contact Us มีบอกชื่อที่อยู่นามสกุลอะไรพวกนี้ อ่า ต่อมามาดูที่ Responsive กันนะครับ นี่ครับ responsive ที่สอง responsive ที่สามเกิดขึ้นนะครับ ปัญหาหลักๆที่เจอนะครับ ส่วนใหญ่ผมจะเจอพวกระบบ path เกิดขึ้นนะครับ path ผมผมลิงก์ผิดอะไรพวกนี้เกิดขึ้นนะครับ path ต่อมาทำให้บางครั้งก็ลืมนู่นลืมนี่นะครับอ่าผมก็ได้ทำการถาม Gemini Gemini ก็ช่วยแก้โค้ดในส่วนตรงนี้ นี่ก็จะบอกว่าผมลืมตรงไหน แล้วก็มีเขียนช่วยเขียนฟังก์ชัน ซี เอส เอส เกิดขึ้นนะครับ นี่ที่ผมได้บอกไปก็ขอจบการนำเสนอเพียงเท่านี้นะครับ